เดี๋ยวพี่ออกรถให้แล้วกัน
ที่รัก เราไปหาอะไรกินกันด้วยเนาะ
อ่าได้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 
ที่รักฉันขอบคุณมากนะคะคุณเนี่ยดูสิเนี่ยสายสิญจน์คุณก็ซื้อให้ฉัน
ก็ดีแล้ว
เออ
กันเธอนอกลู่นอกทาง
โปรงเนี่ย
แม่ แม่
ไอ้แม่
แม่
อย่าปล่อยให้เต่าเรียกแม่
แม่ ผมเอง
โอ้เรียกเป็นแพะเลย
ผมนึกอยู่แล้วผมนึกอยู่แล้วว่าแม่ต้องมาหา ไอ้ชู้ แม่ทำกับพ่ออย่างนี้ได้ยังไงอะ
เขาเป็นใครอ่ะคุณ
เออไม่ไม่มีอะไรค่ะ ประวิตร แกรู้ได้ไงว่าฉันอยู่นี่ฮะ
ผมรู้หมดอะแม่ทำอะไรอะแม่คบกับไอ้คนนี้ตั้งแต่พ่อยังไม่ตายก่อนพ่อตายแม่ก็คบกับมันผมรู้ทุกอย่างแต่ผมไม่บอกพ่อ
แกเงียบอยู่นี่นะ
พ่อตายยังไม่กี่วันยังไม่ทันเผาหลุมศพพ่อยังไม่แห้งเลยแม่จะมีผัวใหม่เหรอ
แกรู้ได้ไงว่าหลุมศพพ่อแกยังไม่แห้ง
ก็มึงฝังไปได้สามวันจะแห้งได้ไง
เอ้าก็ฉันจ้างเอาคนเอาพัดลมไปเป่าอะ
ผมไม่เอะใจเลย
ชูเกียรติ
คำพูดของพ่อที่ก่อนตายพ่อพูด พ่อพูดกรอกหูผมว่า
เจ้าจงจำไว้ เจ้าจงจำไว้ แก้แค้นให้พ่อด้วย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 
พ่อ
นี่แกเพ้อหรือเปล่าเนี่ยชูเกียรติแกกลับบ้านเลยฉันจะพาแกไปหาหมอฉันจะพาแกไปรักษา
ผมไม่ได้เป็นอะไร แม่ทำให้ผมเป็นก่อนพ่อตายแม่บังคับให้พ่อเซ็นมรดกทุกอย่างแต่พ่อด้วยความรักแม่พ่อหยิบปากกามาเซ็นให้แต่พอวางปากกาเท่านั้นแหละพ่อพูดกับผมว่ายังไงแม่รู้ไหม
เจ้าจงจำไว้ เจ้าจงจำไว้ แก้แค้นให้พ่อด้วย ด้วย ด้วย
พ่อ พ่อ
คุณคุณบริบูรณ์ออกคือน้องชายฉันจ้ะพอดีหลุดออกมาจากโรงพยาบาลบ้าเขาสติไม่ดีอะค่ะ
ถึงว่าดิพูดจาไปเรื่อยเปื่อยเลย
แม่แม่ทำร้ายผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไม
ผมเป็นลูกของแม่แม่หลงผัวใหม่จนลืมผมเหรอ
แกตายตายตายตามพ่อแกไปเลย
นี่แม่พูดกับผมแบบนี้เหรอ
ก็ใช่สิ
แกทำให้พ่อฉันตายพ่อฉันรู้ พ่อฉันเคยบอกฉันว่า
ขยันมาซะด้วย
เจ้าจงจำไว้ เจ้าจงจำไว้ แก้แค้นให้พ่อด้วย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 
พ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อบอกผมผมไม่เคยลืม แล้ววันนี้ผมก็เห็นภาพนั้นจริงๆเลย
ชูเกียรติแกรู้ไหมที่ฉันทำทุกวันนี้ฉันทำเพื่อแกนะ
ทำเพื่อผมยังไงแม่สมบัติทุกอย่างที่พ่อทิ้งไว้แม่ไปปนเปื้อมันหมดแม่นึกว่ามันมีเงินอ่ะมันมาปอกลอกแม่แม่รู้ไหมสมบัติแม่มันผ่านไปเท่าไหร่แล้วพ่อเขารู้แต่พ่อเขาไม่พูดแต่ก่อนตายพ่อพูดเสมอ
ฉัน บอกว่าอะไร
เจ้าจงจำไว้ เจ้าจงจำไว้ ทาโลออนด้วยด้วย
พ่อเป็นห่วงผมเสมอ มีพ่อคนเดียวเท่านั้นที่รัก
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.